ใส่ข้าวปุ้น
สูบก็ได้
ข้าวปุ้นเด้
สูบลงคลองไหลรวยรวยรวยไปมันก็คากอยู่ด้วยล่ะ ถ้าบ่มีหม่องซึมไปให้เนาะมันทอซีเมนต์
อ้ำอ้ำ อ้ำ ไม่หยัง <laughs> การ์ตูน
ไม่เปิดมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับเด้อ
ครับแมว ครับ
ผมชื่อน้องนาที น้องนาทีอาบน้ำหรือยัง
นั่งหากระตูนอนกินข้าวปากมอมแมมเลย
<laughs> น้องนาทีก็สิเป็นเหลนค่ะ จักเอิ้นเหลนหรือหลานก็เอิ้นทั้งสอง ก็เป็นลูกของหลานเนาะลูกของหลานเจ้าของ นั่งกินข้าวปุ้นค่ะ แซ่บบ่
แกมันจะหนี
แซ่บบ่ นี่แม่บ่อยู่ แม่ไปดำนา อีพ่อก็ไปดำนา มา ข่าวได้แนวแม่ แซ่บบ่ อิ่มแล้วบ่
ของอีเปียกสั่งแล้ว
อิ่มแล้ว
3-4 คน
เช็ดปากนี่
อีนัดบักนั่น
เช็ดปากเช็ดปาก
นพดลกับอีเปีย
เปาก
เว้ยมันดีไปสูบน้ำทา สูบได้หลายให้แล้วว่าสั่น
อิหยัง
นั่นเอารถไถออกไปปั่น
แซ่บบ่ อิ่มแล้วบ่กินน้ำบ่
โลกาอีติ๊ก
กินน้ำไป
ฮะ
น้ำเด้อ
มื้อนี่แหละหากะมาน่ะ
ตายพอดีก่อน ให้เวียกบ่สูบแล้วหน่อย
ได้60มัดแล้ว
แต่อยู่เฮือนนี่มันพอแห้งแล้ว
เหลืออยู่สี่
นาทีโทรหาไผเนาะ นาทีโทรหาไผ หึโทรหาพ่อไอ้เพิ่ง โทรหาพ่อของเด้อ หึ ฮัลโหล พ่อบ่พ่อดำนาบ่ น้องนาทีได้อาบน้ำแล้วแล้ว สบายตัวบ่ มักบ่มักอาบน้ำบ่ โทรหาไผ โทรหาพ่อแล้ว โทรหาพ่อก็ ตอนนี้เราก็มาเลาะทุ่งนา มาเบิ่งไร่เบิ่งนาค่ะ กี้ กี้เฮ็ดหยัง หือ อยู่นาผู้เดียวบ่ หือ น้องกี้ค่ะ ต้นหม่อนค่ะ ลูกหม่อน คืออยู่สูงแท้เนาะ เอาบ่ถึง หวานหวานพี่น้อง นี่จ้า หวานหวานค่ะ ได้ต้นเดียว เก็บกันสดๆเลย แซ่บขนาด มีอีกบ่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยบ่ค่อยเห็นเด้อ สูงหลายก็เก็บยากเนาะค่ะ ก็ต้องตัดออก นี่ ได้มาหลายเติบอยู่ นี่ค่ะ สิมากินให้เบิ่ง หวานอีหลีพี่น้อง แซ่บ บ่ฮู้ว่ามันเป็นพันธุ์ใหญ่กว่านี้บ่ หรือว่ามันพันธุ์ใหญ่แล้ว เวลามันสุกแซ่บค่ะพี่น้อง หวาน หน่วยดำๆ กินได้ค่ะ ปลอดสารพิษ นี่ก็เป็นสระน้ำ เลี้ยงปลา หน่อไม้พี่น้อง ปลูกพอได้กินเนาะ ก็ปลูกหลายต้นอยู่ นี่ค่ะ ฝุ่นต้นหนึ่งค่ะ ต้นไผ่ หญ้าหลายพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าฝนมันตกลงแล้วก็มันสิเกิด หญ้าก็สิหลาย เบิ่งไอ้น้อยเลาเอาหมากม่วงมาปลูกไว้หม้องนี้ บรรยากาศกะ ตะเว็นบ่ทันได้ตกดินค่ะ เฮาสิพาไปเบิ่งหมากถั่วเด้อค่ะ ปลูกหมากถั่วไว้แต่โดนแล้ว ตอนนี้บ่ฮู้ว่ามันใหญ่หรือยัง อันนี้เป็นเถียงนาค่ะ นอนก้านกบก้านเขียดได้ รถไถ สิพาไปเบิ่ง กี้ กี้ มานี่เร็ว กี้ หญ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายพิลึก ค่ะ เป็นต้นหมากถั่วค่ะ หมากถั่วก็สิเป็นหมากถั่วพุ่ม ปลูกไว้หลายค่ะพี่น้อง พู้น ยาวฮอดพู้น ก็บ่ทันได้เป็นหมากนะคะ ก็สิได้กินอยู่ แต่ว่าหญ้ามันหลาย หญ้าหลายคัก ฝั่งนี้ก็สิเป็นหมากแตงค่ะ เครือหมากแตง บัดยามมันออกก็สิได้เก็บ ไปขายแหน่ ไว้กินแหน่ค่ะ เพราะว่ากินอย่างเดียวมันก็บ่เบิด งามเนาะพี่น้องเนาะ หมากถั่วพุ่มค่ะ สิมาถ่ายให้เบิ่งตอนมันออกหมากแล้ว
เรื่องเขาไว้นะ
หมากม่วงก็คืนแล้วค่ะ
คืนมามา
มาปลูกไว้รอบที่แล้ว ที่มาหน้ารอบที่แล้วก็ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าปลูกช่วงที่มันมีฝนพอดี ก็บ่ต้องมาหดเนาะ ฝนตกใส่ก็คืนค่ะ หากจักสิรอดบ่รอดต่อไป ปลูกหมากถั่วไว้ยาวพู้นพี่น้อง ยาวเป็นกิโลเลย เบิ่งเอาเวลามันออกหมาก เก็บก็บ่ทันค่ะ มีแต่พุ่มงามๆค่ะ บ่ได้ใส่สารเคมีเด้อค่ะ มันก็สิมีเพลี้ยเห็นบ่ เพลี้ยมากินเพราะว่ามันบ่มีสารเคมีค่ะ นี่ไอ้น้อยเพิ่นเอาข้าวมาดำบ่นี่ เพราะว่าบ่องมันห่างๆเนี่ย แล้วเอาข้าวมาดำใส่ค่ะ
บ่ค่อยมีหญ้าปีนี้
อะไร
ข้าวงามอยู่ บ่ค่อยมีหญ้า
บ่แน่คือกัน
นี่
นี่
บ่ค่อยมี
หญ้าน้อยๆ
อันนี้หญ้ามันบ่เป็นหยังดอก หญ้าน้อยอันนี้ มันบ่คือหญ้าแบบนี้เด้
แดดยังส่องอยู่ บ่ทันได้ตกดินว่ะ บ่คือยามหนาวเนาะ
อยากกินเที่ยว
ยามหนาวค่ำไวค่ะ ต้นมะม่วงก็สิได้หนึ่ง สอง สาม สามต้นค่ะ จักสิรอดบ่รอด หมากถั่วก็งามงามพี่น้อง หญ้าหลาย พิลึก มีบ่หมักแตง
ไปเบิ่งซุมเทิงพุ่น เด้หน่อยหนึ่ง
นี่พี่น้องหมักแตง
เป็นหมากแล้ว
หมักแตงไทยเนาะ ไปหน่อยแล้วเก็บไป3-4หน่วยแล้วมันสุกแล้วค่ะ อันนี้มันขึ้นใหม่ค่ะ
นี่นะคะแตง
เบิ่ง งามเนาะค่ะ
แตงสุกยั่วๆจ้า
ปลูกเล่นๆซื่อๆค่ะ มันก็ได้กินอยู่เนาะ บ่ได้ปลูกจริงจังนะ
มันยังหน่อยๆอยู่หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
ฮก
แหวกหญ้าค่ะ แฮ่งย้านแต่งู สุ่มเดียวเนาะหมักแตง อันนี้เป็นหมักแตงอิหยัง
คือกันนั่นแหละ
บ่ หมักแตงไทย อู้สะอ่อนแต่หมักถั่วเนาะค่ะ โหดะ ปลูกยาวเป็นกิโล หมักถั่วพุ่มค่ะ กี้ ย่างตามก้น ต้นมะเขือค่ะ พวมงามเนาะค่ะ เป็นหมากเลยเด้ ติดหมากแล้ว
แล้วลงเข่าเด้อ ไปเหยียบเข่าเด้อ
ได้หลายต้นเนาะโอ้ต้นมะฮุง ได้น้ำแล้วงามเนาะต้นมะฮุงเนาะ หายังอยู่
หาหนูบ่
หายังกี้เอ้ย เฮาก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะนากะ เดือนละเทื่อกะสิมาเทื่อหนึ่งค่ะกะสิมาถ่ายให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ข้าวก็บ่ค่อยมีหญ้าปานใดเนาะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ตอนนี้เฮาก็ถ่าน้องนุ่นค่ะ ถ่าน้องนุ่นมา น้องนุ่นเฮ็ดการบ้านอยู่
เขาให้ก็คักอยู่เด้อ ไม่หนาเลย อ่า ข้างหน้าไทยเลี้ยงเต็ม
ต้นผักติ๋ว โคนนี่มันขึ้นมาเองค่ะ เนี่ยมีปลวกพร้อม มันขึ้นมาเองเนาะค่ะ ต้นหมากตองค่ะ ใหญ่เติบแล้ว หลายปีก็สิได้กินอยู่ดอกค่ะ มันลามไปหาหมักแตงบ่ หมักแตงไทยค่ะ อู้ยต้นผักติ๋ว ตาสะออนแฮะ เว้าแล้วอยากกินแกงเห็ดเนาะค่ะ ไปหาเห็ดก็บ่ได้ ต้นหมากม่วง หมากม่วงก็สิได้หลายต้นอยู่ พอได้กินค่ะ เป็นคนมักกินส้ม ปลูกหมากม่วงไว้ พอได้กินส้ม อันนี้เป็นผักม่วน ทางอื่นเอิ้นจั่งใดน้อ ทางนี้เอิ้นผักม่วนค่ะ ผักม่วน อันนี้อิหยัง ต้นดอกกระเจียวบ่
อืม
เอามาปลูกหรือว่าจั่งใด เกิดเอง
เอามาปลูก
โอ้ ต้นดอกกระเจียวมาปลูกค่ะ มันก็ขึ้นให้อยู่เนาะ มันก็สิออกหัว ลามไปเรื่อยๆ
ผักหวาน
มีบ่หมากแตง
มะแตงมันทันละไง ต้นผักหวานต้นมันขึ้น
พี่น้องต้นกล้วย หัวปีงามเนาะพี่น้อง
โอ้ยต้นมันก็ขึ้นคือกัน กำลังงาม งามใส่ผักบุ้ง
หญ้าก็หลายหลายค่ะ
ต้นผักหวาน
ต้นตะไคร้ อิหยัง
ผักหวาน
ผักหวาน ผักหวาน ปลูกแซมกับต้นหมากม่วง
หลายต้นไม่ใช่สิ
นี่ก็แม่นค่ะ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นค่ะ ต้นผักหวาน นี่ก็เป็นสวนนาของเอ้ยน้อยค่ะ เป็นนาของเรา ของข่อยก็สิอยู่เทิงพุ่นที่เฮาพาไปเลาะเมื่อกี้นี่ ก็สิอยู่เทิงพุ่นค่ะ อันนี้ก็เป็นของไอ้น้อย อันก็เป็นเถียงหม่องกลางก็มีสระน้ำค่ะ
ฮอดน้ำรถไถ
เห็ดเฟืองบ่ออกบ่ ฮะ
มันละไหน
แต่ว่าเวลามันเป็นดอกนี่ ทางกินเด้อค่ะผักม่วน แต่ถ้ายอดมันงามๆยอดมันงามกว่านี้ค่ะ กินได้คือกันแม่นบ่ ยอดมัน
กินได้
พู้นค่ะ ยอดมัน กินยอดมันก็ได้ เป็นดอกก็ดอกหลายค่ะ กินลวกกินกับป่นกับแจ่ว โอ่งแดงบ่มีหยังปิดเลยบ่
เลิกใส่
มีน้ำค่ะ
น้ำไปหดต้นหมอกต้นไม้
นี่เต็มโอ่งแล้ว
ละง่าย
เอาไว้หดสวน เอาไว้ล้างถ้วยล้างชาม น้องนุ่นบ่มาง่ายบ่ ถ้าน้องนุ่นบ่มาง่ายแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิได้เมือหั่นล่ะ สิได้เมือก่อนนึ่งข้าวนึ่งน้ำ ต้นผักหวาน ปลูกไว้หลายบ่อน มันเคยมีเห็ดปวกออกแม่นบ่ บ่เคยบ่หม้องใด
โอ้
เพียงพุ่นบ่
เออ เถียงเถอะ มันสิ ถ้าเก่าก็ให้น้องโง่
เห็ดละโงกก็ออก
มาหักเราคูนดินแล้วมันบ่ออกแล้ว
มันเกิดธรรมชาติบ่
อืม
มีฮอดเห็ดละโงกค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมันออก แต่ว่าเอาดินมาถมใส่มันก็เลยบ่มี เชื้อมันอาจจะอยู่ข้างล่างเนาะ แต่อันนี้ก็มีใบไม้ทับถมอยู่ค่ะ บ่แน่อาจอนาคตอาจสิออกก็ได้ เห็ดละโงก เมือกันเด้อพี่น้อง ถ้าน้องนุ่นบ่มาง่ายดอก เบิ่งผักขี้เหล็ก งามขนาดเลย มันก็สิเป็นสวนมัน กลับบ้านกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า